สวัสดีจ้า มื้อนี้มัสมั่นนะคะ มัสมั่นไก่เนาะ มีหยังดอกพี่น้อง เดี๋ยว Pad Thai ก็จะเอาไอ้นั่นนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่รอให้ไก่เขาสุกเนาะ จะมีหยังมากมายนะคะ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนาะ เราก็จะเอาถั่วป่นโรยนะคะ แล้วก็จะเอาไอ้ เขาเอิ้นหยังพี่น้องคะ เม็ดบักม่วงทอดนะคะ โรยอีกรอบนึงเนาะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็จะโรยตอนตักใส่อันเสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่นี่คันมันเหลือเราก็แช่ช่องแข็งไว้กินได้อีกเนาะ มันบ่ได้ยากนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่มารับชมนะคะ นี่แหละค่ะ ต้องใส่กระทะนะคะ เพราะว่ามันอันนั้น มันจะได้สุกทั่วเนาะ แล้วก็จะตักแล้วค่ะ จะทุบนะคะ จะทุบไอ้ถั่วป่นเอาเนาะพี่น้อง Pad Thai จะบ่ตำ ทุบแล้วก็จะโรยเป็นเม็ดนะคะ เม็ดมะม่วงเนาะ หิมพานต์นะคะ ใส่เลยเนาะ อย่าว่ากันเด้อ สูตรไผสูตรมัน อาหารไม่ได้อยู่ตายตัวเด้อพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิพลิกสิแพลงนะคะ แล้วก็รสชาติไม่เผ็ดเนาะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่แหละค่ะ เดือดปุ๊บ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  สุกเรียบร้อยนะคะ ก็จะตักนะคะ เสิร์ฟนะคะ แล้วก็จะโรยเลยนะคะ บ่ได้ยาก บ่ได้ยุ่งนะคะ อาหารไทยในต่างแดนจะให้ครบหมดก็บ่ครบเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าสิ่งของอยู่นี่มันก็หายากนะคะเนาะ อย่าว่ากันนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ รสชาติขอให้มันเข้มข้นก็พอแล้วนะคะ อย่าว่ากันนะคะ